ของที่เราอยากจะขายไปเราต้องรับซื้อเองในราคานั้น
อื
เราต้องรัก
ม
ของนั้นก่อน นักขายที่ดีควรจะขายในสิ่งที่มันมาจากข้างในและตัวเราชอบ
อืม
ด้วยมันจะดีกว่า
ครับ
เพราะฉะนั้นทุกชิ้น จึงขาย
คือมันมี value
ทุกชิ้นจึงนอนหลับนอนตายตาหลับได้ตลอดเวลาว่า
อยู่แล้ว
ถ้าเราจะเสนออะไรเราเสนอดีที่สุด แล้วราคาที่เราให้เราให้ดีที่สุด
อืม อืม
แล้วเราเป็นราคาที่เราอยากได้เอง
ครับ
พอมันเป็นอย่างนั้นปุ๊บมันจบเลย
อืม ครับ
นะครับแต่เราก็ต้องไม่กลัวที่จะขาดทุนและไม่กลัวที่จะต้องทำกำไร เพราะของบางชิ้นเราไปซื้อมาเราก็รู้ว่าเขากำไรเราหลายเท่าเหลือเกิน
ครับ
แต่ทำไมเราจึงอยากได้ทั้งที่มันกำไรหลายเท่าและเราอยากได้ด้วยความเต็มใจ ก็มันมาพร้อม experience มันมาพร้อมหลาย ๆ อย่าง มันมาพร้อมประวัติ
ครับ
มันมาพร้อมความรู้สึกดี ๆ
มันมีความเป็นงานศิลปะ emotion feeling อยู่ข้างในด้วย
ใช่ มันเป็น มันเป็น feeling มันเป็น emotion ทุกวันนี้ถึงโชคดีอย่างหนึ่งว่าเป็นธุรกิจที่ตัวเองชอบ
ครับ